อาชีพของเราเนี่ยจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของ entertainment งานของเราเนี่ยจะเป็นการเหมือนสร้างประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนที่เข้ามาในงาน Exhibition นอกจากจะบอกเล่าเรื่องราวแล้วเนี่ยก็จะต้องสร้าง Big Picture Big Impact ให้คนที่เข้าไปเนี่ยจำได้
คุณเคยเดินเที่ยวงานแสดงสินค้าเหล่านี้หรือเปล่าครับ งานที่รวบรวมสินค้าหลากหลายประเภท ผลิตภัณฑ์ยี่ห้อต่างๆ เอาไว้มากมาย โดยจุดประสงค์ของผู้แสดงสินค้าล้วนต้องการให้มีผู้ที่เข้าชมสินค้าในบูธของตนเองเยอะๆ ซึ่งแน่นอนแหละครับ สิ่งหนึ่งที่จะเป็นแรงดึงดูดใจให้เข้าชมสินค้าได้นั่นก็คือ ลักษณะรูปแบบและการออกแบบบูธของผลิตภัณฑ์นั้นๆ แต่ใครกันที่รับหน้าที่เป็นผู้ออกแบบงานแสดงสินค้าเหล่านี้ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับอาชีพที่เรียกว่า Exhibition Designer ครับ
ชื่อพันธวิทย์ ละวะเรืองโชคครับ ชื่อเบียร์ ก็เป็น Event Exhibition Design บริษัท Apostrophe S Server ครับ
เบียร์ พันธวิทย์ และว่าเรืองโชค Event and Exhibition Designer เจ้าของบริษัทออกแบบชื่อดังอย่าง Apostrophe S ผู้ที่อยู่เบื้องหลังงานออกแบบ Exhibition บูธแสดงสินค้า และงานอีเวนต์มากมาย โดยงานออกแบบของ Apostrophe S ได้รับการเผยแพร่ตามหน้าหนังสือทั้งในประเทศและต่างประเทศมาแล้วหลายต่อหลายฉบับ อีกทั้งยังได้รับความไว้วางใจจากบริษัทยักษ์ใหญ่หลายบริษัท ให้เป็นผู้ออกแบบบูธกิจกรรมโปรโมทสินค้า หรือแม้กระทั่งงานคอนเสิร์ตใหญ่ๆ อย่างเช่น K-pop Charity คอนเสิร์ต Raptor 2011 ครับ
Exhibition จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆชื่อมันเลยคือนิทรรศการนะครับจริงๆมันคือเหมือนทำพิพิธภัณฑ์เล็กๆที่เป็นอาจจะเป็นมีทั้งนิทรรศการชั่วคราวและถาวรก็คือมีเนื้อหาสาระอยู่ที่ทางสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยเขาต้องการจะเล่านะครับเราทำหน้าที่ที่เข้าไปออกแบบว่าต้องการเล่าแบบไหนให้คนที่เข้าไปดูแล้วมีความเข้าใจ ก็จริงๆแล้วในยุคนี้มันแข่งขันกันสูงนะครับมันแข่งขันกันสูงแล้วก็สินค้าบริการกันต้องแข่งกันที่จะทำยังไงให้ ของของเขาเนี่ย เป็นที่พูดถึงกันเพราะงั้นเนี่ยตัว exhibition นอกจากจะบอกเล่าเรื่องราวแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ต้องสร้าง big picture big impact ให้คนที่เข้าไปเนี่ยจำได้ซึ่งในสมัยนี้ก็มันก็จะไม่ใช่แค่ว่าไปมองอย่างเดียวคือเข้าไปเดินดูอย่างเดียวแล้วแต่มันคงเป็นลักษณะของการที่คนต้องเข้าไปเล่นด้วยเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์ด้วยกับตัวชิ้นงานต่างๆเหล่านั้นแล้วคนก็จะจำได้มากขึ้น จริงๆก็ออกแบบมวลรวมทั้งหมดนะครับสิ่งแวดล้อมทั้งหมดของงานที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฉากเรื่องของแสงสีเทคนิคพิเศษต่างๆเรื่องของการที่คนจะเข้าไปแล้วจะเข้าใจเนื้อหาสาระของนิทรรศการนั้นได้ยังไงได้บ้างอย่างเงี้ยก็คือทั้งหมดเพื่อให้เกิดให้คนที่เข้าไปดูเนี่ยมีความเข้าใจในเนื้อหาสาระนั้นแล้วก็เกิดประสบการณ์ใหม่ๆ เราใช้งานดีไซน์หลากหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบ Visual Graphic Design Motion Graphic จนถึงงานออกแบบสถาปัตยกรรมออกแบบโครงสร้างต่างๆแต่ของ Approach ของเราเนี่ยที่จะมุ่งเน้นเนี่ยคือมุ่งเน้นเรื่องของ Interactive Media คือสื่อที่สามารถเล่นตอบโต้ได้ปฏิสัมพันธ์ได้ซึ่งตรงนี้เองทำให้คนสามารถที่จะเข้าไปเล่นกับมันแล้วก็จำได้ว่าอ๋อเรามาเล่นกับสินค้านี้กับ product นี้แล้วก็อยู่ในใจเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าจะให้โจทย์เรามาคือต้องการของใหม่ต้องการของที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับเสน่ห์ของมันอย่างหนึ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือว่า เราเหมือนเราทำอะไรที่มันสนุกสนุกไม่เหมือนกันทุกวัน
Exhibition Designer อาชีพที่ต้องผนวกหลากหลายศาสตร์เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านออกแบบตกแต่งภายใน แสง สี เสียง โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มีสื่อมัลติมีเดีย และระบบ interactive เพื่อผสมผสานสร้างแรงดึงดูดและความน่าสนใจ ให้กับผู้ที่เข้ามาชมสินค้าที่จัดแสดงไว้ได้มากที่สุด
ตอนสมัยเรียนเนี่ยจริงๆแล้วชอบ อะไรแบบนี้อยู่แล้วชอบเล่นเกมชอบทำเกมให้คนอื่นเล่นชอบแกะเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆชอบออกแบบบูธออกแบบอะไรเงี้ยตั้งแต่สมัยเด็กๆอยู่แล้วครับเมื่อกี้ก็ชอบเนนโดนะครับเนนโดเป็นจริงๆเขาคือ product designer ชาวญี่ปุ่นนะครับเขาอายุน้อยมากเหมือนกันคืออายุมากกว่าผมปี2ปีเนี่ยแหละฮะแต่ว่าเปิดบริษัทมาครั้งแรกเขาก็เปิดอยู่ที่ญี่ปุ่นก่อนพออีกปีนึงก็เปิดที่มิลานเลยเวลาเขาออกแบบผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเขาต้องเอาไปโชว์ในงานแฟร์ต่างๆเช่นมิลานแฟร์เช่นแฟรงก์เฟิร์ตเช่นอะไรเงี้ยเพราะงั้นเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องออกแบบ exhibition ด้วย exhibition แต่ละงานที่เขาทำเนี่ยก็เป็น exhibition ที่สร้างปรากฏการณ์ต่างๆให้เกิดขึ้นเวลาคนเข้าไปดูแล้วแบบก็เป็นที่พูดถึงกันทั่วโลกว่าแบบ exhibition ที่เนนโดทำเห็นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจของเราครับ เรียนมัธยมที่ราชบพิตรนะครับ ราชบพิตรเป็นโรงเรียนชายล้วน เอนทรานซ์เข้าธรรมศาสตร์ คณะสถาปัตย์ซึ่งตอนนั้นที่ผมเข้าไปเรียนก็เป็นแค่ รุ่น2รุ่นบุกเบิกอะไรเงี้ยอาจารย์ที่เข้ามาสอนเป็นอาจารย์ที่เป็นอาจารย์หัวสมัยใหม่หัวก้าวหน้าในตอนนั้นเป็นอาจารย์แก๊งที่ไม่ได้สอนสถาปัตย์แล้วให้ออกแบบตึกอย่างเดียวแต่เป็นการที่เอาเครื่องมือที่เรียกว่าการ research เนี่ยเอาเครื่องมือเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมเอา media ต่างๆมาใช้ในการออกแบบตัวอาคารด้วยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เราได้ตรงนั้นมาเยอะ ตอนปิดเทอมตั้งแต่เรียนปี 1แล้วนะครับก็ไปฝึกงานนะครับไปฝึกงานตามบริษัทดีไซเนอร์ชั้นนำในตอนนั้นตลอดจนเรียนจบก็คือเหมือนเราได้ทำงานจริงๆต่อเนื่องกับเรียนไปด้วยคู่ขนานไปด้วยนะเดียวกันก็ทำงานกิจการนักศึกษาที่เกี่ยวกับสื่อต่างๆไปด้วยเรียนจบก็ทำงานกันเป็นทีมก่อนนะครับตอนนั้นก็จะเป็นคณะบุคคลยังไม่ได้มาเป็นบริษัท ก็อยู่ประมาณ2ปีครับถึงได้ จดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดจริงๆแล้วรูปแบบการทำงานแบบนี้ในเมืองนอกเขาเรียก Collective Design Studio คือเป็นบริษัทดีไซน์ที่รวมเอาดีไซเนอร์หรือเอาศาสตร์หลากหลายสาขาเนี่ยมาผสมกันไว้ก็จะเหมือนรวมเอาทีเด็ดของแต่ละสาขามารวมตัวกัน ก็จริงๆเราก็ทำมาหลากหลายงานนะครับจริงๆในปีนึงเนี่ยเราทำประมาณ100โปรเจกต์ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาที่ยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะตรงมาสองงานงานหนึ่งก็คือ Billboard House นะครับในมหกรรมบ้านและสวนแฟร์ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เป็นบ้านป้ายโฆษณาที่เหมือนเป็นป้ายโฆษณาที่เราเห็นอยู่ทั่วๆไปตามเมืองต่างๆที่เจริญแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ถูกมองว่าเป็นมลภาวะทางสายตาแต่เราทำให้ตัวป้ายบิลบอร์ดเหล่านั้นเนี่ยคนเข้าไปอยู่อาศัยได้ส่วนงานหนึ่งที่รู้สึกดีมากๆก็คืองานที่เมื่อปีที่แล้วเราได้ไปที่มิลานแฟร์ครับไปติดตั้งงานให้กับ SCG ให้กับ COTTO ที่มิลานแฟร์ก็จะเป็นสื่อ interactive เป็น exhibition ที่เป็นสื่อสมัยใหม่เข้าไปร่วมด้วยกับผลิตภัณฑ์การก่อสร้างครับ อันที่เราอยู่ในใจเราตลอดมาเนี่ยก็คือเป็นงานชิ้นเล็กๆชิ้นหนึ่งซึ่งเป็นงานทดลองของ Art 4D ในงานสถาปนิกนะครับคืองานสถาปนิกเนี่ย Art 4D ก็จัดทุกๆปีก็จะมีอยู่ปีหนึ่งที่เราได้รับเลือกเป็นดีไซเนอร์ไปออกแบบบูธนะครับซึ่งจะเป็นบูธชื่อผีผ้าห่มที่เอาแบบผ้าสีเขียวไปคลุมบูธทั้งบูธแล้วคนนั้นเข้าไปมุดเข้าไปซื้อหนังสืออะไรเงี้ยแล้วคนจะได้เล่นใต้ร่มผ้าเดียวกันแล้วก็สนุก ร่วมกันบนผ้าอันนี้ขณะเดียวกันคนที่ข้างนอกมองเข้าไปเห็นข้างในก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ มันอะไรมันขยับอยู่นะมีความน่าสนใจเดินเข้าไปในบูธอะไรเงี้ยก็บูธนั้นก็ success พอสมควรคือตอนแรกเราคิดว่าเฉพาะเด็กๆเท่านั้นที่จะโอเคกับบูธแบบนี้แต่ก็กลายเป็นว่ามันกลายเป็นแลนด์มาร์คของทั้งงานคนก็จะมาเดินมาดูไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหนๆก็ใจกว้างที่จะเข้ามาเล่นกับมันอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็จะเป็นอันนึงที่เราโอเคแล้วก็มันได้ลงในหนังสือต่างประเทศเยอะ ในสื่อต่างประเทศเยอะอะไรเงี้ยครับ คือ exhibition ที่เราทำที่อโพถนัดมากๆนะครับคือ exhibition ที่ใช้ new media เข้ามาผสมผสาน new media เนี่ยคือสมัยก่อนเนี่ยสื่อรูปแบบเก่าๆเนี่ยคือสื่อที่เราดูได้อย่างเดียว คือเราก็ดูได้อย่างเดียวโทรทัศน์ทีวี วิทยุที่เราฟังได้อย่างเดียวครับแต่สื่อสมัยใหม่เนี่ยคือสื่อที่มีการโต้ตอบได้ คือเราเล่นไปกับจอจอสามารถโต้ตอบเรากลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ใช้ผ่านพวกเซ็นเซอร์ต่างๆเซ็นเซอร์รูปแบบต่างๆอะไรเงี้ยการใช้การเขียนโปรแกรมเข้าไปอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็คือ เป็นแบบที่เป็นเทคโนโลยี แต่ก็จะมีแบบหลาย ๆ งานของเราที่ก็จะเป็น interactive เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ใช้เทคโนโลยีด้วยอย่างผีผ้าห่มคือเป็นผ้าผืนเดียวที่คนไปเล่นอะไรเงี้ยพอคนเล่นแล้วขยับอีกคนอยากเล่นต่อเขาเข้าไปเล่นด้วยอีกอะไรเงี้ยก็ขยับต่อเนื่องกันไปอะไรแบบนี้ครับ ก็เวลาทำงานเราก็จริงจังมากๆนะครับแต่ว่าเวลาเล่นเราก็เล่นเล่นสุดๆอะไรเงี้ย Work Like Captain นะครับ Play Like Pirate จริงๆแล้วการทำงานของเราเนี่ยคือดูเหมือนสนุกนะครับดูเหมือนสนุกดูเหมือนเล่นกันทุกงานเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราทำเป็น commercial art แล้วเราก็ทำกับแบรนด์ใหญ่ๆ หลาย ๆ แบรนด์ทั้ง ในประเทศและต่างประเทศอะไรเงี้ยนะครับเราคาดหวังให้มันประสบความสำเร็จให้มัน success เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีความรับผิดชอบไปด้วย
การแสดงสินค้าหรือ Exhibition นั้นในทางหนึ่งอาจเป็นเหมือนการโฆษณาโปรโมทสินค้าที่มีประสิทธิภาพ แต่ในอีกทางหนึ่งยังเป็นช่องทางในการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรม รวมถึงแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งอาจช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจในระดับชาติได้เลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นงาน World Expo โดยแต่ละบูธที่จัดแสดงย่อมผ่านการออกแบบมาอย่างดีจาก Exhibition Designer ของแต่ละชาติ และนี่คือ Exhibition Designer ระดับโลกกับผลงานที่สร้างความตื่นตาตื่นใจมาแล้วมากมาย
การทำงานเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันในแต่ละ job นะครับเพราะ job เราแต่ละ job จะไม่เหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ให้สรุปคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นการรับ brief จากลูกค้านะครับก็เป็นการรับ brief จากลูกค้าเข้าไปดูก่อนลูกค้าต้องการอะไร มีกฎข้อบังคับอะไรบ้าง แล้วก็มีความต้องการพื้นฐานยังไงนะครับ อันที่2มาเนี่ยคือการ research นะครับแล้วมา research ลึกลงไปว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยที่ ต้องการอะไรกันแน่ กลุ่ม user คนที่เข้ามาใช้เข้ามาในงานของเราเนี่ยกลุ่มคนประเภทไหนมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างอะไรครับรวมถึงจุดเด่นของเราอันนึงในการ research ถึงงานทั้งในไทยและต่างประเทศ คือเราดูเยอะๆเนี่ย เพื่อที่ต้องการดูเพื่อให้ไม่เหมือนนะครับดูเพื่อให้มีความแตกต่าง หรืออย่าง ดีที่สุดก็คือว่าดูว่า เขาเคยทำอะไรไว้แล้วก็ต่อยอดขึ้นไปทำให้ดีขึ้นไปกว่านั้นนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีการ brainstorm การทำงานร่วมกันในทั้งทีมนะครับทุกคนก็จะ brainstorm กันพอ brainstorm กันเนี่ยถึงได้ทำงานดีไซน์พอทำงานดีไซน์ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนที่จะตอบโต้กันระหว่างเรากับทางลูกค้านะครับเป็นขั้นตอนในการตรวจแบบแล้วก็จูนกันว่าอะไรที่ใช่อะไรที่ไม่ใช่อะไรเงี้ยจนถึงต่อมาก็คือการเอาซัพพลายเออร์ต่างๆเอาทีม partner ต่างๆที่ทำหลากหลายสาขาเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็มา comment งานกันอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะแยกออกไปตามสายการผลิตต่างๆก่อนนำมาเป็นงานหนึ่งชิ้นคืองานที่เราทำเนี่ยเป็นงานทดลองเพราะว่ามันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นหรือเรายังไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำไป test ดูในทุกขั้นตอนว่าขั้นตอนนี้เนี่ยมันจะเจ๊งไหมจะเสียไหมจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเกิดปัญหาขึ้นจะได้ซ่อมแซมมันทันหรือหาวางแผนหาแผนการที่จะจัดการมันได้อะไรแบบนี้ครับ อันแรกเลยต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีก่อนนะครับต้องเป็นนักเล่าเรื่องที่ดีก่อนต้องรู้จักลำดับ เรื่องราวต่างๆให้ได้นะครับต้องเป็นคนที่ทำการ research หรือว่าค้นหาข้อมูลอยู่ตลอดเวลาต้องการอะไรเป็นคนที่ต้องการอะไรใหม่ๆแล้วก็รักการทดลองสนุกในการทดลองสนุกในการแก้ไขปัญหา ต้องขยันก่อนนะครับต้องขยันต้องอดทนก่อนเพราะว่าการทำงาน exhibition เนี่ยทำแข่งกับเวลานะครับแล้วก็กับความกดดันหลากหลายอย่างพอเวลามันน้อยทุกอย่างก็จะกดดันก็ต้องเป็นคนที่ต้องทำงานแข่งกับเวลาต้องมีระเบียบวินัยสูงคือเหมือนกับว่าเป็นดีไซเนอร์ก็จริงคือคนก็จะมองว่าดีไซเนอร์เนี่ยมันต้องติดต้องแบบว่าไม่เป็นเวลากันแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันต้องมีระเบียบวินัยมากเพราะเราต้องทำงานร่วมกับคนหลายๆคนพร้อมกับต้องแก้ปัญหาที่มากมายในระยะเวลาอันสั้นเพราะงั้นนี่ก็ต้องเป็นระบบเป็นระเบียบมีระเบียบวินัยเป็นอย่างมาก ข้อดีก่อนนะครับข้อดีเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลา แล้วก็งานบางงานเนี่ยงานบางชิ้นเนี่ยจะเป็นงานที่เหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตเราอาจจะได้ทำงานนี้แค่ครั้งเดียวอย่าง Billboard House เป็นต้นอย่างเงี้ยก็คือคงจะไม่มีใครมาให้จ้างเราทำบ้านต้นแบบ แบบนี้บ่อยๆอย่างเงี้ยครับเพราะงั้นเนี่ยงานมันค่อนข้างแฟนตาซีทำอะไรใหม่ๆตลอดเวลาแล้วอาจจะเกิดขึ้นครั้งเดียวข้อเสียเนี่ยคือมันต้องแลกกันกับเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนิดนึงคือการใช้ชีวิตประจำวันกับงานอาจจะต้องหลอมรวมเป็นเรื่องเดียวกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีระบบหรือมั่วซั่วกันขนาดนั้นนะครับมันก็จะมีเวลาที่ต้องถูกแบ่ง ว่าแบบโอเควันไหนหยุดช่วงไหนที่พักช่วงไหนที่ต้องทำงานอะไรเงี้ยแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการทำงานคือต้องอาศัยเป็นคนที่รักในงานออกแบบจริงๆแล้วก็ทำงานกับชีวิตไปพร้อมๆกัน เรื่องของ อายุ ของคนที่ทำงานนี้อายุงานนะครับตอนนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ชัดๆเพราะว่ามันค่อนข้างก็เป็นสายวิชาชีพที่ค่อนข้างใหม่พอสมควรนะครับมันเกิดขึ้นมาเนี่ยผมว่ามีไม่น่าจะราวๆเกิน 6-7 ปี เนี่ยที่มีคำว่า exhibition designer ที่แบบกำหนดขึ้นมาแล้วก็มีการทำกันเป็นวิชาชีพอย่างจริงจังเนี่ยมันมีอยู่ไม่นานเพราะงั้นเนี่ยคนที่อายุมากๆเท่าที่ผมเห็นนะครับคุณครูผมหรืออะไรเงี้ยก็จะอยู่ประมาณ40 กว่าๆอะไรเงี้ยซึ่งก็ยังไม่เยอะมากคำถามคือว่ามันจะทำไปได้ถึงขนาดไหนทำไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยก็จริงๆแล้วพวกเราเองมันขึ้นอยู่กับทางพวกเราเองมากกว่า
ถ้าให้พูดถึง Exhibition เหมือนตลาดตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ Exhibition หมดเลยในการโปรโมทสินค้าหรือว่าการเปิดตัวอะไรต่างๆเนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่เป็นออกแบบเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าเพื่อ ตอบสนองแค่การอยู่อะไรเงี้ยแต่มันตอบสนองเข้าไปถึงแบบอารมณ์ของคนดูมันสามารถสื่อเข้าไปได้ ชอบงานสไตล์ไหนก็ชอบเป็น museum นะฮะเพราะว่า museum เนี่ยเหมือนมีความหลากหลาย ในนั้นอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละห้องใน museum เนี่ยก็ จะ express ต่างกันขึ้นอยู่กับว่าธีมของห้องนั้นๆ
คณะนี้เป็นคณะที่มีชื่อว่าคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับเอกวิชาที่เรากำลังคุยเนี่ยเรียกว่านิทรรศการศิลป์ จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบนิทรรศการ มีการตกแต่งมันก็จะรวมไปถึงงาน อีเวนต์งานจัดแสดง display ทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับการแสดงนะครับรวมถึงงานระบบอื่นๆเช่นออกแบบ lighting คือแสงสว่างให้สวยงามก็จะเริ่มตั้งแต่เล็กๆไปเช่นจัดแสดงบูธเล็กๆป้ายแนะนำแนะแนวไปจนถึง ตัวพิพิธภัณฑ์ซึ่งใหญ่ขึ้นมา แล้วก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงภาคเขาเรียกว่า theme park ก็คือเป็นภาคสนามใหญ่มาก ถ้าเราสังเกตเห็นเราจะเห็นงาน โชว์สินค้าเยอะเช่นงานอีเวนต์ใช่ไหมครับเปิดตัวสินค้าพวกนี้ก็อยู่ในสายงานเรา แล้วก็ จะมีงานในพิพิธภัณฑ์ ใช่ไหมครับก็ในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีทั้งพิพิธภัณฑ์ใหม่เองหรือว่าพิพิธภัณฑ์ที่เขาจัดแล้วแล้วก็จะหมุนเวียน ตัวนิทรรศการเนี่ยก็จะต้องมีการออกแบบโดยพวกเราพวกดีไซเนอร์นักออกแบบพวกนี้ เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปแล้วคือ ที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครตกงานก็มีงานรองรับอยู่เพราะว่าต้องการเยอะมาก
ถ้าจะพูด concept ของแต่ละชั้นปีก็แบบตอนปีหนึ่งเนี่ยทุกคนก็จะได้เรียนรู้พื้นฐานของแต่ละเอกวิชากราฟิกเซรามิกอะไรเงี้ยแฟชั่นและ exhibition เรียนหมดเลยเพื่อที่จะเป็นตัวเลือกในปี 2 ส่วนปี2เนี่ยพอเราเข้าแต่ละเอกไปแล้วเนี่ยเราก็จะสิ่งที่เราต้องรู้คือแบบเป็นพื้นฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของการดีไซน์ออกแบบอะไรเงี้ยส่วนปี3 exhibition นะคะก็จะเรียนโดยที่แบบ เขาจะเน้นเหมือนกับการ research เยอะๆอ่ะเหมือนกับคิดให้น่วมคือต้องรู้เนื้อหารู้ทุกอย่างจริงๆจนเหมือนกับเราตกผลึกความคิดออกมาได้ปี 4 มันก็เป็นช่วงทำ senior project นะคะ การทำ senior project ของปี 4 ของคณะนี้ก็คือจะมี 2 ช่วงคือช่วงเทอมแรกเทอม2เทอมแรกเนี่ยจะเป็นช่วงทำ research เป็น paper อย่างเดียวคือเราจะทำตั้งแต่กลุ่มเป้าหมาย concept mood and tone บุคลิกของงานอะไรเงี้ยคือเราต้องรู้ทุกอย่างคือต้อง research มาให้ได้ก่อน แล้วพอเราได้ตรงนี้เรียบร้อยเต็มอิ่มแล้วเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยค่อยมาถึงสู่เทอม2คือเอาทั้งหมดที่เราได้มาทำเป็นการออกแบบ สอบเข้าก็มี2 part ค่ะก็คือมีส่วนที่เป็นข้อเขียนกับส่วนที่เป็นภาคปฏิบัติในวันแรกคือทุกคนจะทุกเอกจะได้ข้อสอบเดียวแบบเดียวกันก็คือเป็นข้อเขียนความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการออกแบบส่วนวันที่2ก็จะเป็น part ออกแบบของแต่ละภาคอย่างเงี้ยอย่าง exhibition ที่เราอยู่ก็คือ เขาก็จะถามคือสิ่งสำคัญก็คือเขารู้ถามว่าเรารู้เรื่อง perspective แค่ไหนรู้เรื่องแสงเงาแค่ไหนอะไรเงี้ยบรรยากาศการจัด display อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขั้นแรกก็ต้องทำงานด้านศิลปะเป็นแล้วก็ออกแบบได้ คือเราจะเน้นอยู่2อย่างก็คือทักษะ ทางด้านศิลปะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการฝึกทั้ง2อย่างรวมทั้งวิชาพื้นฐานนะครับภาษาไทยภาษาอังกฤษสังคมพวกนี้ก็ต้องมีความรู้ครอบคลุมกว้างหมดเลยแต่เราจะเน้นที่ทักษะทางด้านทำงานศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบ
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านการออกแบบนิทรรศการ มหาวิทยาลัยที่เปิดสอนมีดังนี้ครับ ภาควิชานฤมิตศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ภาควิชาประยุกต์ศิลปศึกษา คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สาขาวิชาสถาปัตยกรรมภายใน คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง สาขาวิชาการออกแบบตกแต่งภายใน คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ สาขาวิชาการออกแบบภายใน คณะศิลปะและการออกแบบ มหาวิทยาลัยรังสิต
อย่างแรกว่าต้องให้แน่ใจก่อนว่าตัวเองชอบ เพราะว่าไอเอกเนี้ยมันเรียนแล้วมันหนักจริงๆเหมือนกับว่าเนี่ยอดนอน <laughs> คือมันเหมือนเราต้องเรารักจริงๆแล้วเราจะแบบเราจะเรียนได้อย่างมีความสุขอะเราต้องอยู่กับมันไป4 ปีอะ คือพอเราชอบจริงแล้วให้เริ่มฝึก ถ้าอย่างเรียนแบบอย่างสาย exhibit อย่างเงี้ยก็ต้องฝึกดูภายใน ดูเหมือนกับว่าดูการจัดแบบว่า interior เยอะๆเพราะมันช่วยได้เยอะอะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็อาจจะมีโรงเรียนที่มาสอนวิชาศิลปะพวกนี้เยอะมาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าก็ต้องฝึกด้วยตัวเอง ไปเรียนแล้วก็ต้องมาฝึกเรียนแล้วก็ต้องฝึกทำการบ้านบ่อยๆนะครับ
คือจริงๆ Exhibition Design มันมีหลายส่วน คือมีทั้งคนที่เป็นทำดีไซเนอร์กับคนที่เป็นคนประสานงาน ทั้งสองส่วนนี้จริงๆแล้วต้องรักในการสร้างก่อน คือต้องเป็นคนที่รักในการสร้าง คือสมมุติเราไปดูงานต่างๆเนี่ย เราต้องเป็นคนที่แบบอยากทำให้คนอื่นเขาเข้ามาใช้ คือต้องมีจุดตรงนี้ก่อนเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าเรื่องของการที่ต้องมี skill ด้านการออกแบบไหมหรือไม่มีไหมอะไรเงี้ย อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าอยู่ในฝ่ายไหน คือถ้าอยู่ในฝ่ายของดีไซน์ก็คงต้องเวลาไปดูงานต่างๆเนี่ยคงจะต้อง concentrate ในการดู detail ดูว่ามันทำยังไงไปเคาะดูว่าอันนี้มันทำได้ด้วยอะไรอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ในฝั่งของ operation ฝั่งของ project co อะไรพวกนี้อันนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องงานออกแบบก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นคนที่ใฝ่สนใจชอบรักงานออกแบบ รักงานดีไซน์ครับ
ที่เรียนคณะนี้มาก็รู้สึกว่าดีใจฮะรู้สึกภูมิใจ เพราะว่าคณะเนี้ย สอนให้เราเป็นนักออกแบบจริงๆแล้วก็ งานที่รองรับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะคือเราสามารถไปทำได้หลากหลาย
คุณค่าที่เกิดขึ้นก็คือเราเป็น หนึ่งในนักสร้างสรรค์ แล้วก็เขาเรียกว่าครีเอทีฟนะครับ เราจะเน้นในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ทั้งสังคมและตัวเอง สิ่งหนึ่งที่เด็กจะได้ก็คือว่าเขาจะได้ความรู้สึก ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมีความภูมิใจนะครับ แล้วก็มีทักษะเป็นที่มั่นใจได้ของทั้งตัวเองครอบครัวและก็ประเทศชาติต่อไป
คือจริงๆการทำงานของเราเหนื่อยนะทุกๆงานเนี่ยมีความเหนื่อยยากลำบากทุกงาน ในระหว่างทำงานก็จะมีอาการเข็ดทุกงานโอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วตลอดแต่พอเห็นเวลาคนเข้ามาเล่นเข้ามาใช้งานแล้วเนี่ยทุกทีก็หายเหนื่อยทุกทีเพราะคนที่มาเล่นบางทีเขาก็ชอบมากๆอะไรเงี้ยบางคนมาเล่นมาถ่ายรูปด้วยมาอะไรด้วยอย่างเงี้ยไปพูดถึงกันต่ออะไรเงี้ยครับนี่ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่เราภูมิใจ อันนี้สองเนี่ยเป็นเรื่องของ exhibition design เนี่ยคือมันก็ในที่อโพสเราทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการบอกเล่าเรื่องราวหรือว่าขายของอย่างเดียวมันก็จะมีเรื่องของที่ พยายามที่จะเอางานศิลปะสมัยใหม่เนี่ยเข้าไปสอดแทรกคือปกติเวลาเราไปดูงานศิลปะเนี่ยคนก็มักจะเข้าใจว่าต้องไปดูใน museum ต่างๆอะไรเงี้ยแต่เราพยายามจะสอดแทรกงานเหล่านี้ให้ไปอยู่ในงานอีเวนต์งาน exhibition ต่างๆคือเวลาคนไปดูคนไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ได้เสพงานศิลปะไปแล้ว
ไม่ว่าจุดประสงค์ของ Exhibition หรืองานแสดงสินค้าจะเป็นไปเพื่ออะไร ความสำเร็จของงานนั้นไม่ใช่เพียงแค่จูงใจให้ผู้คนเข้ามาสัมผัส หรือเลือกซื้อสินค้าเพื่อทำยอดให้ได้สูงๆเท่านั้น สิ่งหนึ่งที่ Exhibition Designer ควรมอบไว้ให้ก็คือประสบการณ์ดีๆ เพราะ Exhibition ที่ดีก็คงไม่ทำให้คุณเพียงแค่หยุดดูแล้วเดินผ่านไป จริงไหมล่ะครับ